สวัสดีครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ทั้งคนจนคนรวย ทั้งเจ้ามือที่ดูตอนนี้นะครับ <coughs> อาจารย์ยังเป็นห่วงคนที่ ไม่มีเงินไม่มีโอกาสแต่อยากจะลองเสี่ยงโชค แบบหว่านแห อาจารย์ก็ใจตุ้มๆต่อมๆเพราะว่ามีคนมาดูกันเยอะแยะแล้ว1 ล้านซับก็จะเพิ่มขึ้นในไม่ช้านี้นะ ก็เป็นห่วงอยู่ว่าการที่แย่อยู่แล้วถ้าเกิดหวยไม่เข้าจะพากันแย่กันไปอีก แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆ แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลายๆงวดหรือ2 งวดที่ผ่านมานี่ ก็ถูกกันหลายเด้งเลยนะ บางท่านก็เพิ่งเข้ามาไม่ได้ช่วงนั้นอาจารย์เขาบ้าบินอย่างสุดเหวี่ยงที่คิดค้น คำนวณสูตรพยายาม โพสต์ให้เห็น ตอนแรกๆก็คิดว่าบ้ากันแหละนะ ว่ามันจะเข้าหรือแต่พอมันออกมาแล้วมันก็เห็นเลขตรงกับกองสลากนะ อาจารย์ก็ เหนื่อย แต่ว่า ถ้าได้ช่วยคนยากไร้คนไม่มี มีไม่พอถ้าสำเร็จก็ดีใจนะเพราะฉะนั้น ถ้าจะเสี่ยงก็ต้องทำใจครับอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะ นี่ก็เป็นเพียงการคำนวณ ส่วน VIP ทั้ง รายปี 5,000 หรือรายเดือน 600 หรือ 300 150 ใน YouTube นะครับก็ ให้ติดตามวิดีโอของอาจารย์เป็นระยะ เผื่อตรงไหนจะแทรกจะแซมได้ก็แซมก็ไปเน้นก็ไปได้นะ แล้วก็ใน VIP นี่ทั้งหมดนี่อาจารย์ก็คัดเค้นให้น้อยชุดอยู่แล้วนะตามที่เห็นนะแต้มก็ให้ตัวเดียวไปแล้ว แล้วก็ หลักอะไรต่างๆนี่ก็เน้นนี่แล้วนะครับก็เน้นตามนั้นแล้วก็มีรองได้ก็ดี ตามในนี้ด้วยครับอยู่ที่ดวงนะ โอเคเรามาดูหวยแพรกันดีกว่านะครับ หวยแพรนี่ แต่มันอยู่ไหนแล้วนะ เนี่ยหวยแพรนี่ก็ทำจากเลขเด่น3ตัวมา110หน่วยก็ สูตรทั้งหมดมันมีอยู่หลายพันสูตรนะครับประมวลผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะได้ หวยแพรเดี๋ยวอาจารย์จะจับชุดให้ที่เห็นเป็น10ตัวนี่คือมันประมวลผล เป็น เปอร์เซ็นต์แล้วก็เราจะเอาแค่6ตัวนะครับ 2 4เดี๋ยวประมาณนี้ หวยแพรก็ต้องเล่นยาวๆเนาะ โอเคครับมาดูสถิติกันนะ อย่างงวดนี้งวดที่1นะ2 3 4ออก3 2 4นะครับ นี่ง่ายๆใช่ไหมครับ นี่เป็นเพียงการคำนวณนะแต่ว่ามันย้อนหลังมามันแม่น เดินหน้าก็แม่น เฉพาะบางสูตรนะมันก็เลยถึงมีการเสี่ยงโชค แล้วอาจารย์ก็เสี่ยงที่จะหยิบยกสูตรที่คิดว่า เดินดีจะเดินต่อจากประสบการณ์ที่ทำมาครับ ผิดพลาดยังไงก็ ต้องวัดดวงกันนะครับต้องเสี่ยงนะ แต่ว่าอย่าทุ่มเทจนเยอะจนตัวเองลำบากไม่มีเงินเหลือ จะกินข้าวนะครับ ถูกมาก็ดีไปนะได้เงินหลายเท่า ถ้าไม่ถูกก็ระวัง จะเจ็บปวดรวดร้าววันที่8ครับ7 6 4นะ ต้องทำใจนะท่านเจ็บมาหลายครั้งหลายคราว สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง เล่นหวยนี่มันถูกยากมากนะ หวยนี่ มันเป็นเรื่อง มหัศจรรย์พิลึกพิลั่น งวดที่10 8 3ออก3 8 8นะงวดที่11เนี่ยอาจารย์แปลก มันจะหิวข้าวนี่ตอนนี้ได้เวลาจะกินข้าวเช้าแต่ว่ายังไม่ได้กินเลย เนี่ยพยายามที่จะทำ ข้อมูลให้กับ คนที่อยากเสี่ยงโชคครับ งวดที่13กับ5 3 7ออก3 7 5ตัวนี้คือผลที่ออกนะตัวนี้คือเลขเด่นนะ ท่านที่ดูอยู่ VIP ก็ดูที่ชุมชนนะครับ วันที่14ครับ32ออก223 18กับ7กับ4ออก7 7 4เลขเบิ้ลหามนี่มันเยอะเหมือนกันนะตอนปีก่อนนู้นนะ19ครับ2 7ออก2 2 7วันนี้เป็นวันสอบเลขครับทุกท่าน ตั้งสมาธิให้ดี ดูอาจารย์โพสต์กดไลค์กดแชร์ นะ ทุกคนต้องทำใจครับการเสี่ยงโชคนี่มัน มีผิดมีถูกนะ อาจารย์ให้ไปถูก ก็ดีถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ งวดใหม่ว่ากันใหม่ แต่ที่สำเร็จแล้วรวยแล้วที่ผ่านมาก็ ถือว่าโชคดีกันไปนะ วันที่26 285ออก258นะ27 826ออก286วันที่28 913ออก391นะ29กับ8กับ1ออก811วันที่30 97ออก997นะครับดูไปดูไปอาจารย์พูดจนคอแห้งแล้ว ผมเข้าใจตามนี้ตัวสีแดงนะครับด้านซ้าย มือเป็นหลักนะตัวเด่น วันที่43นะ4กับ2ออก4 2 2 54ครับ7 4 5 มีสายเข้าครับกำลังอัดอยู่ งวดที่63กับ519 6159งวดที่64 830กับมันอาจจะเคลื่อนได้นะ วันนี้อาจารย์จะเอา ประมาณ ตัวนี้ครับ ประมาณตัวนี้ แล้วก็ถ้าใครเอาเพิ่มก็ได้อีกหน่อยครับก็เป็น7นะอยู่ตัวนู้น แต่จะเอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีเพิ่ม เวลาจับนะ หวยแพรก็มีดังนี้ครับ มีประมาณนี้ครับ นี่เด่นนะ เนี่ยชุดที่1นะ ชุดที่2นี่ก็ชุดนี้ นะครับ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4นะ4ชุด แล้วถ้าเราเอาแค่ นี่นะแต่ถ้าจะเอา7อีกตัวหนึ่งก็ได้ตัวกันไว้ประมาณนี้ครับ จะรัก4ชุดนี้ก็ โอเค1 2 3 4แต่ถ้ากันอีกหน่อยหนึ่งก็ตามนี้ครับ แต่การ คำนวณดูแล้วก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับทุกคนหวยแพร บางคนชอบบริโภคแต่หวยแพร วางกลุ่มสุ่มเสี่ยงเข้าไปเลยไม่ต้องคิดมากครับ บางคนก็ชอบบริโภคคู่โต๊ด บางคนก็บริโภคแต่3ตัวตรง ได้เนื้อเนื้อเน้นๆวัดใจกันไปเลยครับ โอเคนะครับก็ติดตามวิดีโอต่อไปครับ อย่าทุ่มเทครับเอาแต่พอดี อย่าให้เดือดร้อนกับครอบครัวครับโอเคนะครับ